ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของพ่อแหล่พี่น้องพ่อแหล่คนนอนนานะครับ งวดที่ผ่านมากับเขาเด้อครับเด้อพ่อแหล่ ครับ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่5เมษายน67ลาวพัฒนาออก276 804ครับส่วนเลขล่างก็ออก68เนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นยังไงเนาะมีผู้โศกผู้มันกับพ่อแหล่บ่เนาะพี่น้อง ครับไผโศกไผมันก็ดีใจนำได้อพี่น้องเด้อ ครับของพ่อแหล่นอนนางวดที่ผ่านมานะพี่น้อง เห็นบ่ครับ วันศุกร์ที่5เมษายน2567ลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนา ครับ บนล่างวิ่งรูด5กับ6เน้นที่6แต่ว่าเน้นที่6กับเน้นทั้ง5ทั้ง6นะพี่น้องเนาะเน้น58 68เข้าตรงๆนะครับเด้อ68ของพ่อแหล่นะครับ ครับ เอาวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะพี่น้องเนาะ ไว้ปังๆเด้อพ่อแหล่เอ้ยแม่งๆหยังเนาะบัดนี้ <laughs> FC ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ วันจันทร์พี่น้องเนาะ วันจันทร์ที่8ชัดเจนบ่พี่น้อง พ่อแหล่นอนนานะครับ บนล่างวิ่งรูด3กับ4พี่น้อง3กับ4เน้นที่4นะครับ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง03 63 93นะครับ ชัดบ่พี่น้องชัดเจนบ่ <laughs> เตรียมยัดพี่ FC บ่เห็น ครับส่วนหลัก4พี่น้อง4 6 4 2 4 9นะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง พ่อแหล่นอนนาเน้นที่ 46 49นะครับ ครับแค่นี้ครับหกหางคือเก่าพ่อแหล่ เอาคอยปังๆอีกเด้อพ่อแหล่เองวันนี้เข้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ FC ก็สิบ่ได้กลับตัวยากนะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็กลับไว้ละดีที่สุดแล้วพี่น้องเนาะ ครับมาวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่8เมษายน ครับ2567นะครับ ลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนานะครับบนล่างวิ่งรูด3กับ4ครับเน้นที่4นะครับ ครับจับคู่03 63 93 46 42 49ครับเน้น46กับ49ได้พี่น้องเด้อ ครับตัวที่เพิ่นบ่เน้นเฮามักเฮาก็เอานะครับเนาะเลข6หาง นะครับก็ถือว่าบ่หลาย ปานใดดอกพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้ก็ขออวยพรคอยเข้าให้ตัวเน้นอีกนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วขอให้ปังๆอีกนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม